นิทานเรื่อง น้ำใจของโมโลดี้ แต่งคือ สำนักพิมพ์เบิร์ดคิส เช้าวันหยุดอากาศแจ่มใส กระต่ายน้อยโมโลดี้กำลังช่วยแม่เก็บดอกไม้ มาเร็วมา มาช่วยคุณแม่หน่อย วันนี้คุณน้าหมีสั่งดอกไม้ ดอกกุหลาบนั่นเอง โมโลดี้อาสาไปส่งให้นะ แม่ทำงานแต่เช้าคงเหนื่อย วันนี้แม่จะได้พักผ่อน โมโลดี้ยิ้มอย่างภูมิใจ พอถึงแยกสัญญาณไฟจราจรเป็นสีแดง ทุกคนหยุดรถ รวมทั้งกระต่ายน้อยโมโลดี้ ทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ดีจัง ไม่มีใครฝ่าไฟแดงเลย โมโลดี้คิดในใจ โมโลดี้มาถึงบ้านคุณน้าหมี จึงสั่นกระดิ่ง คุณน้าหมีออกมารับดอกไม้ค่ะ หนูเก่งจังเลย มาส่งดอกไม้เองด้วย นี่จ้ะ เงินค่าดอกไม้ คุณน้าหมียื่นเงิน หนูเต็มใจค่ะ ขอบคุณคุณคุณน้ามากค่ะ โมโลดี้รับเงินและรีบเดินทางกลับบ้าน ระหว่างเดินทางกลับบ้าน โมโลดี้เห็นคุณลุงกระต่ายหกล้ม โมโลดี้จึงวิ่งเข้าไปพยุง ช่วยดูแลคุณลุงกระต่าย ขอบใจมากกระต่ายน้อย ลุงไม่เป็นไรแล้ว หนูช่างเป็นเด็กดี มีน้ำใจเหลือเกิน ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง คุณแม่สอนหนูว่า เมื่อเราเห็นคนอื่นเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือ เราต้องมีน้ำใจต่อผู้อื่น เห็นอกเห็นใจกันค่ะ คุณลุงกระต่ายชื่นชม ความมีน้ำใจของโมโลดี้ จึงตอบแทนด้วยการแบ่งผลไม้ให้แก่โมโลดี้ ขอบคุณคุณลุงค่ะ แต่หนูต้องรีบกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวคุณแม่เป็นห่วง คุณลุงกระต่ายจึงอาสาพาโมโลดี้ไปส่งถึงบ้าน พอถึงบ้าน คุณลุงกล่าวขอบคุณแม่กระต่ายและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ก่อนกลับคุณลุงกระต่ายบอกว่า โมโลดี้ขอให้หนูรักษาความดีนี้ไว้ไปจนโตเลยนะ ได้เลยค่ะ หนูขอสัญญาค่ะ เอาละหลังจากเด็กๆฟังนิทานจบแล้ว เด็กๆมาตอบคำถามครูมุ้ยได้เลย คุณครูมุ้ยถามว่าถ้าเด็กๆเป็นโมโลดี้ เด็กๆจะช่วยคุณลุงกระต่ายอย่างไร สอง ในเรื่องนี้มีตัวละครกี่ตัว ใครบ้าง